พัดลม speed สองทำงานนะครับ ขนาดรถจอดกลางแดด ช่วยในการระบาย ตอนนี้กลางแดดนะฮะจอดรถกลางแดดอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด องศานะฮะ ฟิล์มใสๆในรถ เย็นได้อยู่ สิบจุดสี่ นะครับ สิบจุดสี่ องศา ถ้าไม่ปรับพัดลม speed สองให้ทำงานไวขึ้นนะฮะ ก็มีปัญหาแน่นอน คือความเย็นจะไม่ไม่นิ่งไม่คงแบบนี้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดสาม อุณหภูมิลดขึ้นมาที่ ห้าสิบ แล้วนะฮะ เทสกลางแดด ความเย็นได้พัดลม speed สองทำงาน ก็ช่วยระบายได้ดีครับ นั่งในรถนะฮะได้ลมเย็นที่ สิบ องศา ถ้ารถวิ่งก็ลงมาที่ เจ็ด แปด เก้า องศานะครับ รถเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ test พัดลม speed สองนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ก็สั่งให้ทำงานที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ เดินเบาตอนนี้ในรถเย็น แปด องศา อุณหภูมิในร่มตอนนี้ก็ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ ของเดิม speed สองสั่งงานช้านะครับ ความร้อนขึ้นไป สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บวกบวกก็ยังไม่ทำนะ สั่งงานใหม่เลย อ่าเปิดฝากระโปรงความร้อนรถ นะฮะ ทำงาน speed หนึ่งนะครับ ครับ เสียงคอมแอร์ทำงานเงียบนะครับ เปิดฝากระโปรงความร้อนเดินเบาอยู่ร้อย ตีว่าร้อยแปดสิบนะครับ ร้อยแปดสิบ ปิดฝากระโปรงนะครับความร้อน ขึ้นมาอยู่ที่สองร้อยสิบ สองร้อยสิบนะครับ ถ้าถึงสองร้อยยี่สิบห้าก็ speed สองทำงาน test การทำงานในร่มนะฮะเดี๋ยวจะออกไปจอดตากแดดข้างนอก นะเดี๋ยวรอรถคันข้างหลังเคลียร์ก่อนนะฮะ รถออกไม่ได้ รอบเดินเบานะครับ รถเข้าซ่อม ตอนเลขไมล์หนึ่งแสน เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เดินเบา ภายในรถตอนนี้นะฮะ ก็ แปดจุดเก้า อุณหภูมินั่งในรถก็ ยี่สิบเก้าจุดห้า องศานะครับตอนนี้ เร่งพัดลมขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะ มา เก้าจุดหก นะเดินเบา เดินเบานะครับ พัดลม speed สอง ก็ได้ประมาณ เก้า องศา เก้า องศา สิบ องศา ถ้าเร่งเครื่องก็อยู่ที่ หกเจ็ด หกเจ็ด องศานะครับ ถ้าเร่งเครื่อง หลังใช้แอร์แต่ละวันนะครับ สิ่งที่ต้องควรทำก็คือปิด เอ ซี อ่า ปิด เอ ซี นะครับ แล้วก็ให้ ลมไล่ความเย็นในตู้แอร์ออกให้หมด เพื่อยืดอายุคอยเย็นไม่ให้มันผุไวนะครับ ให้มันผุไว แล้วก็จะลดกลิ่นเหม็นอับ เปิดตอนเปิดใช้งานตอนเช้า นะ ถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำเนี่ย ตู้แอร์ก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นอับ แล้วก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่ผุไวนะ ก็คือไม่ผุไวครับผม ปิด เอ ซี นะครับ แล้วก็ค่อยดับเครื่องนะครับ เรียบร้อยก็ แบบนี้เราก็ลงรถกันได้ครับ ภายในช่องลมแอร์นะครับ ก็มีแต่ฝุ่น นะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดก่อนเนาะ แล้วก็จะแก้ไขช่องลมที่มันหลวมๆให้นะ เพราะว่าเอาโทรศัพท์ไปแปะไว้เนาะ มันก็เลยทำให้ บานพับช่องลม มันตกนะ มันหลวม มันคอน ไม่คงรูปนะฮะ โอเคนะครับ เช็ดให้จนสะอาดละทุกซอกทุกมุม อ่านะครับ โอเค สะอาดนะฮะ ส่วนของ หน้ากากนะครับ ช่องลมแอร์นี่ ก็ตัวนี้ยึดให้แน่นแล้วนะ ยึดให้แน่นละ ตัวนี้ก็ปรับได้ ตัวนี้สำหรับยึดโทรศัพท์เนาะ แน่นละ นะครับ ตัวนี้ก็ยังปรับได้อยู่ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยทุกอย่าง ระบบต่างๆ มาดูคอมแอร์ วันที่เราถอดวันนี้นะฮะก็คือสาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหกสิบสาม ภายในก็ เกรียมเกรียมไม่ไหม้นะฮะเป็นไปตามการสึกหรอนะครับเนาะเป็นไปตามการสึกหรอ นะครับ นะครับ เป็นไปตามการสึกหรอนะครับสึกหรอให้ดู นะครับ เดี๋ยวดูคอมตัว ลูกที่เราตรวจเช็คให้นะฮะตรวจเช็คให้แล้วก็ จะใส่ใช้งานคันนี้ นะจะใส่ใช้งานคันนี้ นี่ สภาพภายใน ก็ใส กิ๊บเลยนะใสกิ๊บกิ๊บเลย นะครับ นะฮะ ดูภายในกัน อ่าอันนี้ดูภายในของ ลูกที่ที่ถอดออกมาเนาะ ความชื้นในระบบนะฮะเริ่มมีสนิมแล้วนะเริ่มมีสนิมเห็นไหมฮะ เริ่มมีสนิมเกิดขึ้นละ จากอายุการใช้งาน อ่าตัวนี้ ใสอยู่ นะใสอยู่ ให้ดูกันชัดๆ ชุดลูกปืนนะลูกปืนใหม่นะลูกปืนใหม่หน้าคัดใหม่ ภายในเสื้อสูบนี่อย่างขาวเลย นะ เดี๋ยวจะเช็ครั่วนะเดี๋ยวจะใส่แล้วก็จะเช็ครั่วเช็ครั่วคอมแอร์ เช็คซินเช็คอะไรเพราะเราเปลี่ยนลูกยางต่างๆให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ นะ ก็ ให้ดูก่อนนะครับดูภายในคอมก่อน ก็เดี๋ยวจะใช้คอมลูกนี้นะใส่ให้กับ ตัว บี เอ็ม Z สาม อย่างสวยเลยนะฮะคันนี้อย่างสวยเลยน็อตนี่ นะฮะ วันนี้ก็สนิมขึ้นแล้วนะฮะ จากปี หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะฮะ เทียบการสึกหรอ นะฮะ ฉะนั้นคือต้องแนะนำให้เปลี่ยนไดเออร์อย่างน้อยนะ ตรวจเช็คและเปลี่ยนไดเออร์เป็นประจำ ช่วยลดความชื้นภายในระบบได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเช็ครั่วครับเดี๋ยวจะประกอบแล้วนะอันนี้แกะให้ดู เปลี่ยนลูกยางโอลิงต่างๆให้เรียบร้อย รถ บี เอ็ม ตัว แซด สาม นะครับ ปัญหาที่เราพบก็คือท่อน้ำยาแอร์ เกิดสนิม นี่คือภายในข้อต่อท่อน้ำยาแอร์ ตัวขวามือเนี่ย มันเป็นท่อเหล็ก มันเกิดสนิมไอตัวซ้ายมือนี่เป็นอลูมิเนียมเราล้างทำความสะอาดแล้วนะ เนี่ยพอมันเกิดสนิมปุ๊บมันก็เลย คือคำว่าที่เกิดสนิมก็คือในนี้นะอ่าในนี้นะครับในนี้ด้านในเนี่ย พอมันเกิดสนิมมันก็เลย เนี่ย ลุกลามเข้าไปในตัวคอมเพรสเซอร์ภายในตัว เสื้อคอมภายในระบบแอร์นะฮะเห็นไหมฮะสนิมทั้งนั้น สนิมทั้งนั้นเลย นะครับ คือระบบเขาออกมาเนาะเนี่ยนี่คือหัวฝั่งหนึ่งเป็นอลูมิเนียม แต่สายอีกฝั่งหนึ่งดันเป็นเหล็ก พอเป็นเหล็กมันก็จะเกิดสนิมเห็นไหมเกิดสนิมภายในแดงๆนะฮะ อันนี้มันมีน้ำมันอยู่ ภายในแดงๆแบบเนี้ย อันนี้คือคือที่มันเป็นเหล็ก อ่าของ บี เอ็ม มันก็จะเป็นเหล็กแบบเนี้ยพอเป็นเหล็กปุ๊บมันก็มีโอกาสเกิดสนิม นะเกิดสนิม ก็เลยทำให้ชิ้นส่วนภายในระบบ แอร์นะฮะได้รับความชื้นได้รับความเสียหายนะ ก็วันนี้สรุปเราจัดคอม นะฮะตัวนี้เป็นคอม มือสองนะฮะคอมมือสองแล้วก็ถอดเช็คสภาพภายในให้เรียบร้อยเปลี่ยนลูกยางโอลิงเปลี่ยนชุดซีลอะไรเรียบร้อยนะฮะ เช็ครั่วเรียบร้อยภายในนี่สะอาด กิฟนะฮะกิฟเลย นะ สภาพก็ อย่างน้อยก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงแทนให้นะครับโอเคตามนี้ครับ รถเสร็จเรียบร้อยครับ